สวัสดีค่ะสเปียกรบเคนียเนอ วันนี้น้องปีโคตรจากรวยนะคะ จะพามาตำส้มตำกินค่ะ นันเนื้อโมโบะละฮองโฮบนะจ้า นี่นะคะ มาดูคลิปน้องปีไม่ต้องงงนะคะ ลูกสาวเขมรสุรินทร์ค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ จะบอกกี่รอบก็ไม่เบื่อนะคะ เป็นลูกคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ จะพูดเขมรกับภาษาไทยนะคะ ไปมาไปมาค่ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่า ลูกมะละกอ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์แพรละหองนะจ้า เดี๋ยวจะเอาไปล้างก่อนนะคะนายโยตะเลียงสันนะจ้า นี่ล้างเสร็จแล้วนะคะ เลียงโรยไทยเนอะจ้าอ่ะ ภาษาไทยเนื้อมะละกอนะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์สัตว์ละหองนะจ้า นี่ ขูดไปด้วยล่วงไปด้วยนะคะทุกคน อ่ะก็มาดูคลิปน้องปีก็มีฮาฮานะคะ จะได้ไม่เหงานะคะ นี่ สาวคนสุรินทร์ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะขมมสะเรนก็ขันใจให้นะจ้า เออ นะ ลูกมันใหญ่แพรเวทมนะจ้า เออ ภาษาไทยเขาเรียกว่ามะละกอนะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์แพรละหองนะจ้า ภาษาไทยเขาเรียกว่า ลูกมะละกอ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์แพรละหองนะจ้า ลองดูสิคะ ลูกมันใหญ่นะจ๊ะ จับยังไงก็ร่วง เออ จะขูดหมดไหมเนี่ยอะหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาแค่พอดีก็พอ เออ เท่านี้แหละ เนาะ โอ้ ลูกใหญ่จริงๆหิวแล้วค่ะ เก็บไว้ก่อนนะคะ แป๊บนึง เดี๋ยวมาตำ นี่หมโบะจุมเคเนียเลยนะจ้า ภาษาไทยใส่พริกไปก่อนนะคะ ดะอันเตทอซันนะจ้า ภาษาเขมร เออ กระเทียมกระติมนะจ้า นี่นะคะ ภาษาไทยกระเทียม ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์กระติมนะจ้า น้ำตาลสกอนะจ้า เออ ดะเต้า นี่นะคะ ใส่ชูรสนะคะ ขาดไม่ได้ เดี๋ยวไม่อร่อยนะคะ ขาดมันบานเตเนอร์แต่เวียมันจะนั่นนะจ้า นี่ อ่ะ เดี๋ยวก็ตำนะคะ วิธีน้องปีตำนะคะตำไม่ให้ได้ยินเสียงนะคะ ก็จะเอาใส่ขานะคะในโยดะอ่ะเจิงนะจ้าก็โบะโบะนะจ้านี่อ่ะโบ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 ะอ่ะ โบะออยเวียละเอียดนะจ้านี่ ตำให้มันละเอียดนะคะ ภาษาไทยตำให้ละเอียด ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์โบะออยละเอียดนะจ้านี่ อ่าล่วงค่ะ เก็บใส่ค่ะ เออเออเออปัด <laughs> เออ มาดูคลิปน้องปีก็ตลกไปด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ นี่ ใครที่ไม่ติดตามอยากดูคลิปยาวก็ทำให้แล้วนะคะ ก็มาดูหน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปไปอีกนะคะ นี่ นะโบะโบะละเอียดให้เนาะ เออ ตำละเอียดแล้วนะคะ อ่ะ ใส่มะเขือเทศ ภาษาไทยมะเขือเทศ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ ปิงปอนะจ้า ภาษาไทยลูกมะเขือเทศ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ แพรปิงปอนะจ้า อ่ะ หั่นใส่เลยนะคะ อ่ะ อืม เจ็ดดะเลยนะจ้า ใส่สองลูกนะคะ ดะปีแพรนะจ้า ภาษาไทยลูกมะนาว ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ แพรโกรธนะจ้า อ่า ใส่เลยค่ะ เออ พรีเซนต์ค่ะ <laughs> นี่นะคะ ตำให้ดูเลยนะคะ ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ เพราะน้องปีกินส้มตำอยู่ทุกวันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เออ อ่ะ เอามาชิมนะคะ ว่าเปรี้ยวขนาด เอ้ย เปรี้ยว เปรี้ยว จูเลยเนาะ เออ จู จู อ่ะ อ่ะ จู เอ้ย อ่ะ ตำ ตำ โบะ โบะนะจ๊ะ อ่ะ โบะ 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 อ่ะ อ่า อ่า ละเอียดยัง แล้วก็ใส่เลยค่ะ นี่ น้ำปลาร้านะคะ ตึประเหาะนะจ้า ภาษาไทยน้ำปลาร้า ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ ดะตึประเหาะนะจ้า นี่ ใส่เสร็จแล้ว อ่า นี่นะคะ อ่า เสร็จแล้ว อ่า น่ากินมาก หอมมากเลยค่ะตอนนี้ อืม ก็อบจะนับเลยเนอะจ้าตอนแรก อ่ะ เอาชิมก่อน โอ้โห อร่อยมาก จะนันจะนับจ้า โอ้โชว์ก่อน โอ้ย หน้าสี สีสันน่ากินมาก นาหบจะนับเนื้อจ้า ดะละหองตัวเลยจ้า อ่ะ ดะใส่ละหองเลยจ้า ใส่เนื้อมะละกอไปเลยนะคะ เออ ใส่ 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 ภาษาไทยเนื้อมะละกอ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ ใส่ละหองเลยจ้า อ่ะ โบะ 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 โบะก็คือตำนะคะ โบะ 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 อ่ะ เฮ้ย กระโอบ น่ากินมากเนอะ จองโฮบจะนับเลยตอนแรก เออ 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 โบะ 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 ตำไปเลยนะคะ ตำ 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 อ่า อืม หิวแล้วค่ะ โชว์ค่ะ เออ น่ากินมากไหม อ่า มากินด้วยกันนะคะ อ่า เดี๋ยวกินโชว์ อืม อืม โอ้โห อร่อยมาก ภาษาไทย ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์ จะนันจะนับนะจ้า อ่ะ